อื้อหือเร็วจี๊ดเร็วจี๊ดครับ กลับมาอีกครั้งครับ กับรอก Ryoko Seal ครับ ที่ทุกคนรอคอยครับ ตัวนี้นี่ลูกค้า request กันเข้ามาอย่างแน่นเลยนะครับ บอกพี่นี่มันฤดูตกปลาชะโดตกปลากระสูบแล้วนะ ขอรอกหยดน้ำเท่ๆสักหนึ่งตัวได้ไหม option แน่นๆนะครับนี่ผมตามมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้นี่สินค้าหมดไปตั้งแต่ต้นปีครับ อันนี้เราได้มาเพิ่มอีกขวา ยี่สิบ ซ้าย ยี่สิบ เท่านั้นนะครับนะตัวนี้นี่ไม่ต้องพูดเยอะครับ ถือว่าเป็นตัวสร้างตำนานให้กับรอก Ryoko เลยนะครับ กับเจ้า Ryoko Seal ครับ สีดำแดงนะครับ สีนี้นี่ขึ้นกับขึ้นกับคันอะไรก็ดูเด่นดูหล่อครับ body นะครับเป็น เอ บี เอส Fiber นะครับ น้ำหนักโคตรเบานะครับ ตัวเนี้ยน้ำหนักทั้งตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนี่เทียบกับพวกทาทูล่าเทียบกับพวกอัลฟาได้เลยนะครับ เรื่องความเบานะครับ ใส่ spool ครับ spool แต่งนะครับ เจาะรูไล่เบามาให้ครับ แล้วโคตรลื่น โคตรลื่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกปืนถึง สิบเอ็ด ตลับนะครับ เป็นสแตนเลสกันน้ำเค็ม ดูความลื่นนี่ รับรองครับ ตีเหยื่อ สอง กรัม สาม กรัมนี่พุ่งกระฉูดนะครับ พุ่งกระฉูดนะครับ ใครที่จะเอาไปตกปลากระสูบนะครับ ตีมีนาวนะครับ เคาะปักนะครับ ยกกระดีจิ๋วนะครับ ตีปลายางหนอนยางเท็กซัสก็คือตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ ใส่สายสัก ศูนย์จุดแปด พี หนึ่ง นะครับ ตีแบบพุ่งกระฉูดเลยนะครับ ตัวนี้นี่เคยทำคลิปรีวิวนะครับ ตีไกลนะครับ ตีทีเดียวหมด spool เลยนะครับ โอ้โห ตีไกลจริงๆ ตัวนี้โคตรลื่นนะครับ โคตรลื่นนะครับ ลูกปืน สิบเอ็ด ตลับครับ มาพร้อมกับแขนแต่งนะครับ เป็นคาร์บอนแท้นะครับ แขนแต่งเป็นคาร์บอนแท้ครับ น็อปจับเป็นอลูมิเนียมสีดำแดงนะครับ ก็จะเข้ากับชุดแต่งนะครับ ฝาครอบนวมแต่งครับ จาก Ryoko นะครับ ดาวงุ้มครับ ตัวนี้มีกิ๊กเสียงด้วยนะครับ ตอนปลาลาก เอ้ย ไม่ใช่ตอนปลาลาก โทษที ตอนเราสู้ปลานะครับ เป็นกิ๊กเสียงเบรกนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการสู้ปลานะครับ นี่หน่วงแม่เหล็กซ่อนอยู่ด้านล่างครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าทำเหมือนตัวแพงมาเลยนะครับ ทำเหมือนตัวแพงมาเลยนะครับ ระบบหน่วงนี่ ผมบอกได้เลยว่าใครที่ไม่เคยตีนะครับ ไม่เคยตีรอกเบสเนี่ย สามารถตีตัวนี้ได้เลยนะครับ ตีง่ายไม่ต้องกลัวฟู่ครับ น้ำหนักเบา option ครบ แน่นๆ จุกๆ ไปเลยครับ ข้อสำคัญนี่ แถม spool ลึกมาให้อีกหนึ่งลูกครับ เผื่อใครบางคนนี่ พี่ผมเป็นพวกสายปลาชะโดอะครับ ผมตกใส่สายใหญ่ๆ ใส่สอง ใส่สามนะครับ นี่ใส่ spool ลึกได้เลยครับ แถมมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่มาดูสเปคด้านข้างกันนิดนึง ลูกปืนครับ สิบเอ็ด ตลับครับ gear ratio เจ็ดจุดสาม ครับ อ่า แขนก็อย่างที่บอกครับ เป็นแขนคาร์บอนนะครับ น็อปแต่งนะครับ spool สองลูกนะครับ พลังเบรกอยู่ที่ หก กิโลนะครับ จุสายนะครับ พี อี หนึ่งจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ และน้ำหนักโคตรเบา ให้ดูความลื่นอีกทีหนึ่ง โอ้โห โคตรปื๊ด โคตรปื๊ดนะครับ ก็ใครที่มองหารอกหยดน้ำดีๆสักตัวหนึ่งครับ ราคาไม่แรงนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยครับ วันนี้ก็มาจัดโปรเบาๆครับ จัดโปรเบาๆนะครับ ปกติอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ปกติอยู่ สองพันหนึ่ เก้าสิบ วันนี้นะครับจัดโปรให้เลยครับเอาไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพอครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุณก็จะได้รอกสเปคโคตรเทพนะครับน้ำหนักเบาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมครับพลังเบรกอยู่ที่หกกิโลได้น็อปแต่งได้แขนคาร์บอนความจริงชุดแขนนี่ซื้อแยกก็เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับสปูลแต่งอีกลูกละแปดร้อยยังไม่รวมชุดแต่งต่างๆนะครับเรียกได้ว่าจัดแบบจบๆจริงๆตัวนี้นะครับและสีดำแดงนี่เป็นล็อตสุดท้ายนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสีดำแดงเป็นล็อตสุดท้ายไม่มีแล้วนะครับใครที่มองหารอกสีจี๊ดๆสีเจ็บๆนะครับจัดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะโอเควิธีสั่งซื้อก็เหมือนเดิมนะครับทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับอย่าลืมพิมพ์แจ้งน้องแอดมินให้เรียบร้อยนะครับว่าเอาหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับเพราะว่ามันมาแค่ข้างละยี่สิบตัวเท่านั้นเองนะครับได้มาไม่เยอะได้มาไม่เยอะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโอเคงั้นต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ